ไม่ว่าเจตนาหรือไม่นะคะ หรืออาจเป็นอุบัติเหตุหรืออาจจะเจตนาก็ช่าง แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวนะคะ ขอให้ไพ่ออกมา เป็นสีแดงนะคะ หรือเป็นรูปภาพตัวบุคคลแล้วก็บวกกับสีแดง แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่คนในครอบครัวเลย ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ ไม่ใช่พี่สาวของน้องชมพู่ ขอให้ไพ่ออกมาดำ ขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ หากใช่คนในครอบครัวเองสีแดงนะคะ หากไม่ใช่สีดำมาลุ้นกัน สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ฟังลาวฟังไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางจะมา จับไพ่ทำนายตามที่ เอฟ ซี ขอมานะคะ จับไพ่ทำนายซึ่ง เอฟ ซี ขอมาว่า อยากรู้นะคะ อยากรู้ว่า ผู้ร้าย ที่ ฆ่าน้องชมพู่นะคะ เป็นคนในครอบครัวไหม ก็คือครอบครัวก็หมายถึง พ่อนะคะ แม่ อย่างนี้นะคะ หรือพี่สาวอย่างนี้นะคะ เอาหมายถึงคนในครอบครัวนะคะ ที่ถามมาเนาะ แล้วก็มีถามมาหลายข้อความเหมือนกันนะคะ วันนี้นางก็จะมา จับไพ่นะคะ จับไพ่ตามไพ่ป๊อปในศาสตร์ของนาง คือการเสี่ยงทายการทำนายนั่นเองนะคะ การ ก่อนจะมาจับไพ่เช็คทำนายดวงนะคะ นางขอตอบคำถามให้ก่อนนะคะ มีคน ถามมาว่าทำไมนะคะ ต้องใช้ภาพลุงพลด้วยนะคะ ที่นางบอกว่า คดีน้องชมพู่น่ะคือจับผู้ร้ายได้แน่ไม่มีการจับแพะนะคะ แล้วก็ ลุงพลไม่ใช่ผู้ร้ายแน่นอนนะคะ ที่นางเขียนไปเนาะที่นางลง บอกว่าทำไมต้องใช้ภาพลุงพลด้วย นางก็บอกว่าก็ในคลิปนั้นนะคะ พูดถึงคุณลุงพลนะคะ พูดถึงคุณลุงพล ซึ่งถามว่าในไพ่นะคะ ถามว่าลุงพลเนี่ยเป็นผู้ร้ายหรือไม่นะคะ ซึ่งในคลิปก็บอกว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะ ภาพก็เลยต้องเป็นภาพของลุงพล เพราะในคลิปเน้นถามถึงลุงพล เพราะว่า คนทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนอยากรู้เรื่องลุงพลอยู่แล้ว เพราะช่วงนั้น ก่อนหน้านั้นนะคะ คลิปก่อนที่นางจะคลอดคลิปช่วงนั้นลุงพลกำลังโดนตำรวจไปค้นบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งใครๆก็จับตาดูว่าเอ๊ะลุงพลหรือเปล่านะคะ ใครๆก็พุ่งเป้าไปที่ลุงพล นางก็เลยออกคลิปนั้นมาจับไพ่นี่แหละถามให้นะคะ ก็เลยต้องใช้ภาพคุณลุงพล เพราะคุณลุงพลคือพระเอกในเรื่องในคลิปนั้นนะคะ เนาะก็เข้าใจเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำนาย ถามแล้วนะคะ ถามแล้ว คนที่ถามก็คือนางเองนะคะนางจึงใช้ตัวแทนของนางเป็นรูปภาพสีผิวของนางนะคะเพื่อ ถามนั่นเองค่ะ เอาลงไว้ แล้วเราก็จะมาสวดและ อ่านตั้งสมาธิเพื่อให้มีสมาธิแล้วก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกอย่างว่าเราจะ ไม่ใช่ว่ามา ทำเล่นๆนะคะทำจริงจังเพื่อ อยากรู้จริงๆนะคะเนาะก็ต้องมีนะคะสวดนะโมนะโมมีครูมีคายแต่ว่าไม่ได้เล่นของนะคะไม่ได้เล่นของไม่ได้ร่างทรงนะคะไม่ใช่เจ้าเข้าทรงนะคะเป็นการจับไพ่นะคะป๊อปถามตามศาสตร์ของนางหรือศาสตร์อาจารย์โบราณโบราณของนาง ตามแบบที่ว่าเสี่ยงทายนั่นเองเสี่ยงทายทำนายดึงไพ่ไพ่จะดีไพ่จะร้ายก็ว่าไปตามไพ่นะคะว่าไปตามไพ่มิฉะนั้นก็โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะคะบางคนบอกจักรยานในการปั่นนะคะบางคนก็บอกศาสตร์เสือหมอนนะคะ <laughs> ในคอมเมนต์นะคะก็แล้วแต่ทีนี้ก็ มาลุ้นกันเลยค่ะต่อไปเป็นการเอาจริงเอาจังใช้สมาธิของนางแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะถามคำถามเลยค่ะ คำถามแรก คำถามแรกนะคะที่จะถาม มี หลายๆคนอยากรู้ว่า ผู้ร้ายในคดีน้องชมพู่นะคะ ว่า เป็นคนในครอบครัวของน้องชมพู่เองหรือไม่นะคะ หากเป็นคนในครอบครัวที่นางพูดถึงไม่เกี่ยวกับญาตินะคะครอบครัวที่นางถามถึงนี้คือคุณพ่อคุณแม่หรือพี่สาวหรือเปล่านะคะ หากเป็นคนในครอบครัวนะคะ หากเป็นคนในครอบครัว เป็น คุณแม่คุณพ่อหรือพี่สาวของน้องชมพู่เองซึ่งทำให้น้องเสียชีวิตไม่ว่า เจตนาหรือไม่นะคะหรืออาจเป็นอุบัติเหตุหรืออาจจะเจตนาก็ช่างแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวนะคะขอให้ไพ่ออกมา เป็นสีแดงนะคะหรือเป็นรูปภาพตัวบุคคลแล้วก็บวกกับสีแดงแต่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่คนในครอบครัวเลยไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่พี่สาวของน้องชมพู่ขอให้ไพ่ออกมาดำ ขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ หากใช่คนในครอบครัวเองสีแดงนะคะหากไม่ใช่สีดำมาลุ้นกันค่ะ ดูสิคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกแล้วค่ะ ซึ่ง คำถามนี้นางถามมา นานแล้วนางถามดู ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะหลายวันแล้วด้วยตั้งแต่วันที่ถามเรื่องลุงพลแล้วนะคะนางถามดูหมดเพียงแค่นางไม่ได้เอามาลงนะคะแต่วันนี้นางมาถามให้อีกนะคะถามให้อีก อาจทำให้ว่าเออมีคนอยากรู้เรื่องนี้เพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยนะคะไม่ก็ไม่กล้านะคะเพราะว่ามันไม่ดังแต่ตอนนี้เรื่องคุณแม่เรื่องครอบครัวที่คนสงสัยดังมาก มิฉะนั้นนะคะ หากเป็นครอบครัวน้องชมพู่เองให้เป็นสีแดงแต่ไม่ใช่ให้เป็นสีดำดูสิคะไม่ใช่อีกแล้วค่ะ เก้าดำเจ็ดดำนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เนาะเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะที่คนสงสัยคุณพ่อนะคะก็ไม่ใช่นะคะคนสงสัยกันอยู่ไม่ใช่เลยนะคะไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะครอบครัวหมายถึงแค่ครอบครัวน้องชมพู่เองไม่เกี่ยวกับญาตินะคะ นางถามตั้งแต่ออก เฟซบุ๊กนางแล้วนะคะถามเกี่ยวกับลุงพลเพราะลุงพลดังมากตอนนั้นนะคะญาติญาติคุณแม่น้องชมพู่นี่มีใครบ้างนะคะ นะคะซึ่งตัดลุงพลออกไปได้แล้วนะคะ ไม่ใช่ลุงพล นางถามให้อีกก็ได้นะคะนางถามแค่ลุงพลนะคะนางไม่ได้ถามป้าแตนนะคะ อ่ะเพื่อความนะคะยุติธรรมนางจะถามให้นะคะว่า ป้าแตนภรรยาเมียลุงพลเนี่ยนะคะ ได้ฆ่าน้องชมพู่หรือไม่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ช่างนะคะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ช่าง หากฆ่าน้องชมพู่นะคะหากป้าแตนได้ทำนะคะเมียลุงพลได้ทำให้ไพ่ออกมาเป็นสีแดงแต่ถ้าไม่ใช่ให้ไพ่ออกมาเป็นสีดำแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ หากป้าแตนเมียลุงพลเป็นคนฆ่าน้องชมพู่โดยการเจตนาหรือไม่เจตนาก็ช่างให้ไพ่เป็นสีแดง แต่ถ้าไม่ใช่ให้ไพ่เป็นสีดำ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ดูสิคะ ดูค่ะ ดูเลย อันนี้คือนะคะ เห็นไหมคะ ในไพ่นี้ออกมาอีกแล้วค่ะ ว่านี่เห็นไหมคะ ถ้าใช่สีแดงไม่ใช่ให้เป็นสีดำ ดูสิคะ ความหมายมันออกมาว่าไม่ใช่เลยค่ะ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับคุณแม่ อ่า ไม่เกี่ยวกับพี่สาวของแม่ชมพู่เลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับป้าแตน ไม่เกี่ยวกับภรรยาของลุงพลเลย ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยนะคะ เนี่ย ไม่มีเลย เนาะ ไม่ใช่ อ่ะ ตอนนี้นางก็จะปล่อยให้แม่ชมพู่กับตำรวจงงแล้วนะคะ ว่าญาติของแค่ลุงพล ลุงพลก็ไม่ใช่ คลิปนี้ก็เลยมาถามภรรยาลุงพล ภรรยาลุงพลก็ไม่ใช่ ก็อันนี้ก็ทำไมนางถึงถามให้นะคะ นางไม่อยากให้มีแพะรับบาป นางเชื่อมั่นในการจับไพ่ของนางมาตลอด หากมีสมาธิ ไม่ว่าคนในหมู่บ้านของนาง คุณพ่อคุณแม่หรือทุกๆคนที่เคยดูดวงกับนาง นางไม่ได้ดูให้พร่ำเพรื่อ ไม่ได้ดูให้บ่อย นานๆที ใครได้ดูกับนางแบบตัวๆนี่ถือว่ามีบุญแล้ว เพราะว่าถามทั้งหมู่บ้านได้เลย ถามหมู่บ้านนางได้เลยนะคะ หมู่บ้านนาง นางดูดูให้เท่านั้นนะคะ นางถึงดูให้ คนที่นางมีความรู้สึกว่ามันไม่ดวงจะไม่ได้ดูกับนาง มันก็ไม่ได้ดู ดวงที่จะได้ดูก็ได้ดูนะคะ ก็มิฉะนั้นนะคะ ไพ่นี้ นางไม่ได้รู้เห็น ไม่ได้ดูไพ่เลย ไม่ได้เปิดดูก่อนนะคะ นี่คือการเสี่ยงทายทำนายของนางเอง โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับดูนะคะ ก็หากใครไม่พอใจอะไรก็ขอโทษนะคะ นางดูตามศาสตร์ของนาง แล้วนางไม่ได้ไป confirm ว่าคนนี้เป็นผู้ร้าย คนนั้นเป็นผู้ร้ายนะคะ นางไม่ confirm นางไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ ในไพ่นี้นางก็มีแต่พูดให้ว่า เออ คนอยากรู้ว่าแม่น้องชมพู่กับพ่อน้องชมพู่ พี่สาวน้องชมพู่เนี่ยเป็นผู้ร้ายตัวจริงไหม เพราะว่าโอ้โหโลกโซเชียลนะคะ แม้แต่นางเองนะคะ ตัวนางเองก็ยังเออ เออ ลูกเสียยังไม่ไปล้างหน้า น้ำมะพร้าวยังไม่ไปล้างหน้าให้ลูกมันหมายความว่ายังไง ลูกเสียชีวิตก็ขึ้นไม่ขึ้นไปดูนะคะ เนี่ยบนเขาน่ะเจอรองเท้าลูกทำไมไม่วิ่งไปดู ใช่เขาหรือเปล่านะคะ แต่ไพ่มันออกมาอย่างเงี้ยจะให้นางทำยังไงนะคะ ไพ่มันบอกไม่ใช่ เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะเขาไม่ได้ฆ่าไพ่ของครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะและพี่สาว ออกมาดำนะคะซึ่งก้าวดำนี่หมายถึงความตอกย้ำว่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะครอบครัวน้องชมพู่ ในไพ่ของนางไม่ใช่ผู้ร้าย ครอบครัวของลุงพลทั้งภรรยาและสามีถามให้หมดแล้วไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะในไพ่ของนางย้อนไปดูคลิปเก่าจะเห็นว่านางถามถึงลุงพลก็ไม่ใช่ผู้ร้ายในคลิปนี้ถามถึงภรรยาของลุงพลก็ไม่ใช่ผู้ร้าย แล้วนี่คือนะคะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็ตอกย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ในศาสตร์ของนางนะคะการเสี่ยงทายของนางว่างั้นเถอะแล้วจะเป็นจริงหรือไม่จะใช่หรือไม่ก็รอติดตามตอนต่อไปเพราะว่าไพ่นี้เป็นการเสี่ยงทายเพียงเท่านั้นนะคะเป็นการเสี่ยงทายทำนายของนางเพียงเท่านั้นก็โปรดพิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้นะคะ นางก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้นางนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็อ่า ค่ะขอบคุณมากๆค่ะไม่ได้อยากดังนะคะแต่อยากช่วย แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนางก็แค่บอกว่าเป็นเพียงการเสี่ยงทายทำนายตามศาสตร์ของนางเท่านั้นเองค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ